เคยไหมครับ เจอปัญหาที่แบบว่าอยากซื้อเสื้อผ้าสักตัว สั่งออนไลน์แล้วไม่ได้ตรงไซส์ตามที่คุณต้องการ หรือว่าอยากจะใส่ชุดแบบมือหนึ่งอย่างนี้ แต่ที่ร้านเขาไม่ให้ลอง แต่ถ้าคุณมาที่นี่คุณได้ลองชุดลองไซส์เห็นของจริงทุกอย่างได้จับได้ใส่ได้ลองสัมผัสทุกอย่างทุกประการที่นี่ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สาวๆสงขลากำลังมองหาเสื้อผ้าแฟชั่นสวยๆกันอยู่หรือเปล่าครับ
ซึ่งที่ร้าน Cat Studio ของเรานะครับ มีสินค้าให้เลือกมากมายหลากหลายสไตล์ตามสไตล์ของลูกค้ามากกว่า สองร้อย ตัวนะครับผม มีทั้งชุดเดรสชุดสูทอะไรเงี้ยครับ ร้านของเราก็จะตั้งอยู่ตรงข้ามร้านเบียร์โมบายนะครับ หรือว่าราชอุทิศหนึ่งจะสังเกตได้ง่ายก็คือร้านของเราก็จะมีป้ายใหญ่ๆหน้าร้านนะครับ ยี่สิบเก้า บาท แล้วก็จุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือว่าร้านของเราจะอยู่ข้าง ร้านอาหารสัตว์ลูกน้ำเพชรช็อปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนรวมเสื้อ ทุกไซส์ทุกวัยนะครับผม ก็จะมีหลากหลายแบบ ก็จะเป็น แบบนี้ หล่อไหมครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น กระโปรง กางเกงยีน ก็จะเป็นเสื้อลายสก๊อตชุดเดรส สวยๆนะครับ เข้ามาดูกันได้เลยครับ นี่เป็นกางเกงยีน กระโปรงก็มี อ๋ออันนี้จุดขาย เด็ดครับปลาเป็นเป็นปลา
ควรลา
โซนนี้ก็จะเป็นโซนเดรสหมดเลยนะครับ ก็ตอนนี้โซนเดรสก็จะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับสิบตัว ร้อยห้าสิบบาท ตกตัวละสิบบาทเท่านั้นครับเอ้ยสิบสิบสิบห้าตัว ร้อยห้าสิบตกตัวละสิบบาทครับ
และตรงนี้จะเป็นสายเดี่ยวนะครับ ตอนนี้มีโปรอยู่ด้วยนะครับ สี่ตัวร้อยครับ
ครับทางร้านเรานะครับก็ได้คัดสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ แต่ว่าราคาถูก มาให้ สาวๆสงขลาโดยเฉพาะเลยครับ ให้มาเลือกกันได้เลยครับ
ที่ไหนครับ
ที่ Cat Studio ครับ
เก้าร้อยเก้าร้อยเก้า
สองร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ เอาสองร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ทำงาน สามารถติดตามเราได้ทางเพจครับ ทางร้านก็มีโปร สี่ตัวร้อยครับ แล้วก็ เฉพาะชุดเดทอย่างเดียวครับที่ว่าสิบห้าตัว ร้อยห้าสิบครับ นี่ครับชุดเดท สิบห้าตัวร้อยห้าสิบครับ
นี่ชุดชุดเดรสใช่ไหมครับ
ชุดเดทชุดเดท
ได้หมดเลย สิบห้าตัว
เพียง ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
เพียงร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นโปรโมชั่นเฉพาะนาทีนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แต่ทางร้านตอนนี้ สี่ตัวร้อย
สี่ตัวหนึ่งร้อยบาทครับ
ตัวเดียวยี่สิบเก้าบาท
ตัวเดียวยี่สิบเก้าบาท
นาทีนี้นาทีเดียวนาทีทอง
อย่าลืมนะครับ ถ้าถ้าสนใจสินค้าเราเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเดือดเดือดอยู่นะครับ ถ้า เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ตรงนี้นะครับ
โปรโมชั่นสี่ตัว
โปรโมชั่นสี่ตัวร้อย
เอ้ย
เย้